ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ มันจะเกิดความคิดที่ละเอียดขึ้นเรื่อยๆถ้าเราอยู่ที่สงบสงัดวิเวกอยู่คนเดียวมากๆไปเรื่อยๆเมื่อก่อนนี้มันก็คุ้นเคยกับการที่จะต้องนึกคิด คำถามคำตอบเพราะมันต้อง สื่อสาร กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน กับสังคม นี่ประเพณีของสังคมมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เมื่อมีกินก็มา จัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์กัน มา แสดงมโหรสพ ร้องรำทำเพลงกัน มีอะไรดีๆเอามากินกัน นั่นแหละเรียกว่าความสุขของชีวิตละนะหน้าสังคม ความคิดแบบทางโลก คิดว่านั่นแหละคือความสุข เครียดเครียดไม่ยากเลยมาเดี๋ยวคืนนี้ไปกับฉัน อืม จะพาไปนั่งฟังเพลงคลาสสิกคลาสสิก <laughs> หายเศร้าแน่แกหายเศร้าแน่ดังด้วยนักร้องคนนี้ นักดนตรีคนนี้ พอไปนั่งดูแม่หายเศร้าจริงๆอ๋อจำไว้แล้วแต่เนี้ย วิธีการทำลายความทุกข์ความเศร้า ให้ไปนั่งตามโรงหนังโรงละคร โรงมหรสพนั่นแหละเครื่องกำจัดความเศร้าความทุกข์ ของสังคม ของโลกียะวิสัย คือของ ทางโลก แล้วมันใช่ไหม มันจริงไหม มันมันทำลายความทุกข์ทุกข์ความเศร้าได้ จริงแท้แน่นอนเด็ดขาดหรือ เปล่า ไม่จริงอะ ไงจะกล่าวพล่อยๆอย่างนั้นล่ะ คิดก่อนสิคิดแล้ว คิดยังไงเหรอถึงว่าไม่จริงอะ นางเอกเพิ่งผูกคอตายไปนะ นักร้อง เพิ่งยิงตัวตายไปนะ มันเองเป็นคนร้องด้วย เป็นคนเล่นเป็นคน บันเทิงเองด้วยนางเอกลิเกกินยาตายแล้ว โควิดมาไม่มีงานเล่น เป็นหนี้เป็นสิน เออกินยาลาโลกอย่างเงี้ยเออเอา เอ๊ะก็ว่าเธอน่ะเป็นนักแสดงมหรสพทั้งหลายคลายทุกข์ทำให้ความทุกข์ของคนอื่นหมดไป ไงเธอเป็นแหล่งรวมความทุกข์ซะเองล่ะ ดังนั้นการที่กล่าวว่าไม่จริง มันทำลายไม่ได้จริงๆทำลายความทุกข์ไม่ได้จริง ตลกเศร้ากันทั้งเมืองไงตอนนี้ทั้งโลกเลย ไม่มีงานทำไม่มีงานแสดงคนไม่มีอารมณ์ไปดูตลก เพราะไม่มีจะกินอยู่แล้ว ตลกก็เลยไม่มีจะกินด้วยเครียดอีก อืม นะ เนี่ย สัจธรรมความจริงมันเป็นอย่างนั้นไหม แล้วทำไมไปอยู่เงียบๆไม่ไปอยู่วิเวกมันจะคิดถึงเรื่องอย่างนี้ไหมเนี่ย ให้คิดอ่ะ มันก็คงตามตามกันไป ตามตามใครตามตามไอ้ที่มันเป็นมานั่นแหละเกิดมาก็เห็นตั้งแต่เกิดแล้วเขาทำกันอย่างเงี้ย ก็ได้ทำตามเขา จนกระทั่งทำเป็น แต่ก็ไม่รู้หรอก ไม่ได้เคยคิดลึกซึ้งอะไรไปกว่านั้นหรอกว่ามันจะเป็นความจริงของชีวิตหรือความไม่จริงหรือจะเป็นแค่เพียงการ หลอกตัวเองให้ลืมอะไรไปพักๆคู่ๆด้วยวิธีต่างๆนะ อันนี้ มันจะเกิดขึ้น เมื่อเรา ปลีกหลีกเร้นวิเวก หลวงพ่อจะไม่ได้สร้างกุฏิ เรือนแถวเนี่ย เจตนาเพราะอันเนี้ยอยากให้วิเวก กุฏิใครกุฏิมันนั่นนะ นะ ที่พักใครที่พักมัน แต่พระเจ้า สรรเสริญ สรรเสริญผู้ใช้ชีวิตวิเวกเนี่ย บางรูปโอ้ย กลางคืนเท่านั้นละจะเข้าไปอยู่ในที่มุงบัง เกรงว่าสัตว์ ป่าสัตว์อื่นจะมารบกวน กลางวันนู้น แขวนกฎกลางกฎ หรือไม่มีกฎนะจีวรคลุมหัวคลุมโปงนั่งอยู่ตามโคนไม้ต่างๆทั้งหลายตามเงื้อมถ้ำเงื้อมหิน ปลีกวิเวก เงื้อมไข่เงื้อมมัน <laughs> ท่านสรรเสริญ ผู้ที่ใช้ชีวิตมักน้อยสันโดษ เป็นที่สรรเสริญของพระศาสดา จะไม่ได้สรรเสริญการคุกคี แต่จะมี มีหมู่มีคณะ ที่เสียสละส่วนตน ทำวัตระต่างๆทั้งหลาย สร้างทานบารมี ต่างๆทั้งหลาย ได้ทำได้ ดูแลหมู่คณะแล้วเป็นสุข เป็นสุข มีความอิ่มเอิบมีความปิติ ไปนั่งสมาธิ จิตสงบ ง่ายดีไวดีเออก็แล้วแต่ อย่างนั้นท่านก็ไม่ได้ ตำหนิติเตียน นั้นจะมีหนึ่งรูป ในสำนักนี่นะ หนึ่งรูปจะคอยนั่ง เป็นผู้ขนขวาย ในยามกลางวัน จะมีผู้มีคน คณะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มีกิจใดๆกับวัดวาอาวาส จะมีผู้เสียสละมาให้ถาม มาคอยให้เห็น ก็ไม่ได้ไปนั่งรออยู่แล้วนะนะมีมาดนะพระป่าเนี่ย หมายถึงท่านจะเดิน ไปปลีก ยืนอยู่ร่มไม้ตรงโน้นไปนั่งตรง ร่มไม้ตรงนี้ เห็นญาติโยมเดินเข้ามา ก็จะรู้ เขามาทำอะไรท่านก็เฉย เดินไปนู่นตรงนี้โอนในมือไม่มีทายทานคงจะมากราบพระมาไหว้พระ อืม เนี่ยเดินเข้าไปแล้วในเจดีย์โอ เดินไป ไหว้พระกราบพระของเขาอืมเฉย ถ้าเห็นกิริยาการว่าโอ้ อยากจะสอบจะถามอะไรหรือไม่ ก็อาจจะมานั่งในที่ว่าผ้าเหลืองหัวโล้นๆนี่มันมันเห็นได้แต่ไกลๆหรอก เออถ้าเขามองมาแง่นี้มุมนี้ถ้าเขาจะแสวงหาใคร ที่จะตอบคำถามหรือมีความสงสัยจะถาม ก็น่าจะมองเห็นเรานะเนี่ยตรงเนี้ย ถ้ามองเห็น เขาก็คงจะมาถามเองจะไม่เดินเข้าไปยุ่งย่าม จะไม่เดินเข้าไปกวนใจญาติโยมอะ แต่เขาไม่ได้มีอะไรจะถาม เขาเป็นศาสนาพุทธเหมือนกันเขาก็ย่อมอยากจะไปในที่ต่างๆที่เป็นวัดวาอาวาสของศาสนาเขา เขาอยากจะมาดูมารู้มาเห็น ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เขาได้ทำบุญทำทานมาตลอดชาติตลอดชีวิตของเขานั้น พวกวัดวาอาวาสเหล่านี้ เอาของเขาไปทำอะไรเหรอไปทำอย่างไงเหรอ ไปดูแลไว้อย่างไรหรือเปล่าเอาไปทิ้งไปขว้างไหม เขาอาจจะมาอยากดู เฉยๆก็อย่าไปกวนใจ อย่าเข้าไปเพ่นพ่าน นะนี่จะมีอย่างนี้ผู้เสียสละอยู่สักราย โดยทั่วไป จะมีให้ให้เห็นจะไม่หลับเงียบกิ๊บกันทุกกุฏิ พระป่าพระป่า มาด <laughs> จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ พวกนี้เอ้าแยบยลไว้ ก็จะว่ามีหน้าที่คอยรับแขกเฮ้ยไม่ใช่นั้นทางโลก อ่ะจะเปรียบกับทางโลกก็เหมือนกับอย่างนั้นแหละ แต่มันคนละมาดว่ะ มาดมันสุขุมลุ่มลึกกันเยอะ แล้วท่านไม่ได้โอ้มันท่านก็ไม่ต้องมาคอยนั่งดูนั่งฟังไม่หรอกท่านก็ทำอะไรของท่านไปเรื่อยๆนี่แหละ อาจจะทำก๊อกแก๊กอาจจะนั่งถักสลกบาตรอาจจะนั่งทำไม้กวาดเหลาก้านมะพร้าว เนี่ย หรืออาจจะเย็บอังสะ อะไรของท่านอยู่ แต่นั่นแหละเมื่อใครมองมาจะเห็นเมื่อท่านมองไปที่ประตูที่ตรงนั้นจะเห็นว่าใครไปใครมา อืม มาดก็ไม่อุจาดเพ่นพ่านหรอก เออไม่ใช่ว่าโอ้ถ้ามีหน้าที่ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรกันสิไม่ใช่ อืม นี่ทำอะไรก็ทำไปจะคิดอะไรก็คิดไปพิจารณาอะไรก็พิจารณาไป เดินไปทั่วตรงนั้นตรงนี้มันก็จะกระเดินวิเวกกันแหละเหมือนเหมือนก็เดินจงกรมเหมือนกัน ไปหยุดตรงนี้โอ้ยไปเห็นกิริยาอาการของมดของปวก เออ ของสัตว์นนสัตว์นี้ของมันไป เพลิน เพลินไปวันวันวัน เหมือนเดินธุดงค์กันแหละ เอ๊ะไม่ อึดอัดเลยเอ้ย เดินหลายๆวันเอาเหอะมันจะเพลิน มันจะมีสิ่งให้กระทำ อืม อะไรที่มาสัมผัสทางตา ที่ก้มเดินไปเห็นมันก็จะเกิดปัญญา ได้ยินเสียงทางหูมันก็จะเกิดปัญญา อืมมีงานทำตลอดแหละ เรียกว่าความนึกความคิดเรียกว่าวิญญาณังนี่ มันก็มีธรรมชาติของมัน ทำงานไม่ได้หยุดได้หย่อนหรอก แต่เราหางานที่เป็นประโยชน์เป็นสาระให้มันคิดให้มันทำแค่นั้นเอง เจ้าของที่ฉลาด เอาละ ผลพลอยได้จากการปัจเจเวกพิจารณาข้าวปลาอาหาร ก็เลยลุกลามไปถึงการพิจารณาในเรื่องอื่นๆที่จะทำให้เกิดปัญญาดวงตาเห็นธรรม ก็เป็นทำนองเดียวกัน นะ นิมนต์ตามอัธยาศัย